ดีค่ะพบกับช่องน้ำอิงและน้ำปาย Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดของ แมวกันนะคะ นี่มาดูตรงนี้กันเลย นี่คือของที่เราจะจัดเอานี้ออกไป ไม่ได้ใช้ อันนี้ด้วยเอาออกไป เอานี้ และนี่นะคะคือสิ่งของที่เราจะไปจัดกันสำหรับแมวตัวใหม่ของเรา ไปกันเลย ตัวนี้แตกมากเลย
ก็จัดทางใต้สิ
นี่นะคะเราจะจัดตรงบริเวณนี้ ก็ตรงนี้นะคะเป็นที่สำหรับแมวของเรา แต่ว่าเรายัง
เดี๋ยวเรายังไม่ได้อันนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ
พอแมวตัวใหม่มาเราจะทำรั้วรอับๆตรงนี้
ต ดออกนะคะ แล้วก็ทำรั้วเลย นี่อุปกรณ์
กวาดก่อน
เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่สถานที่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็กวาดแล้วก็ อ้อมตาข่ายนะคะ อ้อมตาข่ายตั้งแต่ตรงนี้ฟึบติดๆนะคะ แล้วก็ฟึบไปอย่างนี้ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ อ้อมให้มันสูงๆหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็ ปิดประตูนี้ไว้นะคะ แล้วก็แมวก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งตรงนี้เลยนะคะ ส่วนถามว่าแมวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มันอยู่ด้านนอก เดี๋ยวพาไปดูนะ โอเคไหม เดี๋ยวมานะ
ชื่อครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ <laughs> น่ะ เห็นไหมเร็ว เมียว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  ชื่อกับฟิลนะคะ ก็
มันคือแมวแปลกประหลาดมากมันร้องไม่มีเสียง
ใช่
แต่พอเวลามันหื่นมันจะร้องมีเสียงแต่ไม่ใช่แมวอ่ะ
เดินตามไป
เสียงมันไม่ใช่แมว
แต่นะคะกาฟิลนะคะ มันถามว่าทำไมไม่เลี้ยงแบบเจ้าแมวตัวใหม่ แมวตัวใหม่นะคะ เพิ่งได้มาก็จะเลี้ยงแบบนี้ แล้วมันก็เป็นแมวเปอร์เซีย มันเป็นแมวที่แพงด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไร ถ้าเกิดมันหายหรือว่า มันบาดเจ็บอะไรนี่ก็จะเสียตังค์ไปหลายบาทเลยเนาะ ก็เลยแต่กาฟิลนะ กาฟิลนั้นได้ฟรีจากพี่นะคะ ก็เลย
ถ้าถามว่าแมวเปอร์เซียจะได้วันไหนนะหรอ
ปล่อยมัน ก็
ก็คือสิ้นเดือนนี้
น่าจะได้เดือนหน้า
ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้
ของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ
นี่
แล้วเอาออกมาทำไม เอาออกมาทำไม
ก็เอามา ก็ ดูว่าพื้นที่ที่จะจัดน่ะตรงไหน
เราจะวางกระบะทรายไว้บริเวณนี้นะคะ ก็คือวางไว้ตรงนี้ เอาวางไว้ชิดตรงนี้เลยนะคะ เวลามันมาอึหรือมันมาฉี่หรือมันมาทำอะไรมันก็จะมาตรงนี้
ส่วนจานอาหารเอาไม่กวาดออก
เอาไม้กวาด จานอาหารนะ
เอาประมาณตรงนี้ไหม
จานอาหารเอาวางใกล้ๆกระบะก็ได้ จานอาหารวางตรงนี้ หรือว่าจะวางมุมนู้นเอ้ยเอาใกล้ๆกันก็ได้
ส่วนถ้วยใส่น้ำเดี๋ยวเราจะมาจัดทีหลังอัน
ใช่ค่ะถ้วยใส่น้ำก็จะวางใกล้ๆหรือไม่ก็วางตรง
นี่นะคะ ใส่แมวก็จะใส่ไปในนี้เพราะว่า
แต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่นะคะเพราะแมวยังไม่มา
แมวยังไม่มา
แล้วก็เอาใส่ไปทั้งถุงไปก่อนนะคะใส่ไปเลยใส่ไปในนั้นเลย เอาอันนั้นใส่ด้วย เอาจานอาหารใส่ด้วย โอเคนะคะนี่แหละ ที่เราจะ
ประมาณนี้นะคะ
โอเคมาลาเร็ว ลาท่านผู้ชมเร็ว
ด้วยนี่นะคะ
คุณพ่อทำอาหารอยู่นะคะ
ก็
ปิดประตู
ใช่ครับเนี่ย
ไปยืนตรงที่เดิม พูด
สำหรับวันนี้ก็นะคะก็ ขอลาไปก่อนนะคะกับการ จัด ที่สำหรับแมวนะคะ
อย่าลืมกด subscribe
ปีที่แล้วผมทำงานคนเดียวแล้วไปถึงเวลาผมเงินมาอย่างเดียว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย